สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยมรชัยถาวร วันนี้เราจะมาผัด ต้นอ่อนทานตะวันกันครับ อุปกรณ์ก็จะมี น้ำมัน น้ำเปล่า กระเทียม ซอส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ ต้นอ่อนทานตะวัน อันดับแรกเปิดแก๊สก่อน รอให้กระทะร้อน ใส่น้ำมัน รอให้น้ำมันร้อน
น้ำมันร้อนแล้วทำไงต่อ
พอน้ำมันร้อนแล้ว ใส่กระเทียม
โอเค ใส่หมดไหมกระเทียมใส่หมดไหม ใส่หมดเลยใช่ไหมเออแล้วคนคนกระเทียมไป คนคนให้มันหอม
ลงไปอยู่ในน้ำมัน เข้าไปอยู่ในน้ำมัน
โอ้ อืม คนให้มันเหลือง
และใส่ต้นอ่อนทานตะวัน
อย่าเพิ่ง ให้มันเหลืองก่อน
รอให้มันเหลือง
อืม คนให้คึกคักหน่อยคนปักปักปักอ่ะ
ให้มันทั่วให้มัน
เออ ให้เหมือนแบบว่า
เอองั้นแหละ คนเข้า อ่ะคนเข้าลูกคน คนไม่ให้มันทั่วน้ำมันอ่ะเขี่ยให้มันทั่วน้ำมัน
อืม แล้วค่อยไฟแรงก็ไฟได้แล้วใช่ไหม
เขี่ยให้มันลงมาน้ำมันลูก
โอเค
ป๊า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 อยากดูหมาหน้าไหม
ค่อยๆนะ
อืม
ในมือถือหนูอ่ะ
ค่ะ
อยากดูไหม หนูนั่น
ค่ะ อืม ใส่ต้นอ่อนไปแล้วมั้ง
คนเข้า คนเข้าคนก่อนคนก่อนลูก คนก่อนลูก อ่ะคน คนให้ทั่วไปหยิบต้นอ่อนมา
ใส่อะแม่
อืมต่อไปใส่อะไร
พอกระเทียมเหลืองแล้วใส่ต้นอ่อนทานตะวัน
อ่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันหอยเลย
แล้วใส่น้ำมันหอย
แม่ช่วย แม่ช่วยลูกมาต ใส่ผงปรุงรสเลยใส่อันนี้เลยลูก
และใส่ ผ้าซีอิ๊วขาว
ใส่
ช้าทั่วๆคน คนลูกคน
คนเข้าคนเข้า
คน
โอ้กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว เอาในตัว ทีนี้ใส่น้ำสักหน่อยเหยาะน้ำสักหน่อย
ทีนี้ก็ใส่น้ำ
อืม ใส่น้ำสักนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
น้ำนิดเดียว
อ่า
น้ำอีก
โอ้โหเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ลงรถ ผงปรุงรสแม่ลูก
อ๋อใส่ผงปรุงหน่อย
และใส่ผงปรุงรส
ใส่นิดเดียวพอ
ใส่นิดนึงลูกโอเค
เหยาะโอเค
โอเคเรียบร้อยปิดไฟครับ
และปิดไฟ
อืม อ๋อ อือหือ
ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
นำมาใส่จานถือสองมือลูก
เอาตักใส่จาน
และนำมาใส่จาน
ตักได้ไม่ไงล่ะ
อ้าว
ไม่ใช่โดนจะ
อย่าโดนกระทะนะ
ถือไว้ลูก
โอ้ อร่อยแล้ว
เอาน้ำไหมแม่
น้ำเยอะ น้ำเยอะ
อืม โอเคเอาชูหน่อย อ้าวโชว์หน่อยโอ้โห
น้ำหอม
ไหนดูที่ลูกถือเอายิ้มหวานหน่อย นี่เสร็จแล้วง่ายนะ อืม
ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
อ้าวแล้ววางไว้แล้วก็สวัสดีครับ
ค่ะ